ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับ เห็นกันเลยนะครับ ปิดกันมาหลายรอบแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณเฉลิมพลนะครับ สั่งมาบอกว่าเหรียญดำก็ได้นะครับ เหรียญดำก็ได้นะครับ เพราะทำไมนะครับ เพราะซื้อน้ำยาล้างเหรียญไปขวดละ 99 บาทนะครับ เดี๋ยวจะไปล้างเหรียญนะครับ แล้วก็ช้างสามเสียนนะครับ ของแท้ๆโบราณโบราณแบบนี้จะซูมให้เพื่อนๆดูได้อย่างไรครับ นี่ครับ สยามรัฐครับสลึงนะครับ สวยมากๆ หายากมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับปิดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตเช็คของกันก่อนนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตเช็คของกันก่อนนะครับ อันดับที่1นะครับ น้ำยาล้างเหรียญนะครับ ขวดละ 99 บาทนะครับ ถูกต้องนะครับ ช้าง3เสียนนะครับ1เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญ10 บาทกาญจนาบล็อกนอกนะครับ 10 บาทกาญจนาบล็อกนอกจะเป็นตัวหายากนะครับ UNC นะครับ แล้วก็นะครับ100เหรียญนะครับ100เหรียญนะครับ ไม่ซ้ำนะครับ100เหรียญไม่ซ้ำแต่ว่าคือไม่ใช่อธิบายใหม่ <laughs> ซ้ำบ้างรุ่นนี้เอา10รุ่นนี้เอา5รุ่นนี้เอา5นะครับนี่ครับจะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขออนุญาตกันเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเลยนะครับ40เหรียญนะครับ40เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็คือครบตามนี้แล้วนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่เฉลิมพลนะครับ สั่งมาหลายรอบมากๆเลยนะครับ สั่งมานะครับ หลายรอบมากๆเลยครับ ขออนุญาตแพ็คจัดส่งกันก่อนเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะเริ่มนะครับ เริ่มนะครับ จริงๆกล่องเดียวเอาอยู่นะครับ กล่องเดียวเอาอยู่นะครับ หนักเล็กน้อยนะครับ ขอซองแดงก่อนเลย ถุงแดงครับ ถุงแดงครับเพื่อนๆถุงแดงนะครับ ถุงแดงแบบนี้นะครับ ยังหาไม่เจอนะครับ สักครู่เดียวเท่านั้นนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับ <laughs> ไปหาถุงแดงมาเป็นกี่นาทีต่อกี่นาทีเลยนะครับ นี่นะครับ100เหรียญนะครับ อันดับที่1ก็จะใส่กันไปก่อนนะครับ100เหรียญปึ๊บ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 นะครับ รุ่นที่1นะครับ รุ่นที่2นะครับ รุ่นที่3นะครับ เหรียญละ40บาทครับ ลืมบอกครับ เหรียญละ40บาทครับเพื่อนๆสวยๆแววแวววับวับแบบนี้นะครับ ขออนุญาตซูมเอาเล็กน้อยนะครับ ซูมเอามาสัก 0.5 โอเค ดังนี้นะแบบนี้นะครับ อาจจะแพ็คถึง10นาทีเลยก็ได้นะครับ เหรียญน้องแมวนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เหรียญน้องแมวนี่สวยมากๆเลยนะครับเพื่อน พี่เฉลิมพลนะครับ ก็คือจะซื้อไปแบ่งกับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็ชอบกันหลายๆท่าน แต่ก็คือจะรวมๆกันสั่งกันมาทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะไปแบ่งปันนะครับ ในเพื่อนๆด้วยกันนะครับ เพื่อนๆก็บางทีก็ฝากสั่งพี่เฉลิมพลมานะครับ บอกว่าเฮ้ยสั่งให้หน่อยสั่งให้หน่อยนะครับ พี่เฉลิมพลก็เลยสั่งให้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่เฉลิมพลและเพื่อนๆของพี่เฉลิมพลนะครับ และเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือแพ็คส่งพี่เฉลิมพลกันแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ นี่นะครับ แบบนี้แบบนี้กันเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็แบบนี้ นี้ขออนุญาตนะครับ ใส่ถุงเดียวกันใส่ถุงเดียวกันกับบล็อกนอกดีกว่ารุ่นนี้นะครับ ใส่ถุงเดียวกันกับบล็อกนอก นี่แกะยากจัง โอเค ใส่ถุงเดียวกันกับบล็อกนอกนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะใส่ถุงเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ โอเค งั้นก็ใส่ซองเป็นป๊อกแป๊กไปเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตใส่ซองป๊อกแป๊กไป ครับ ใส่ซองป๊อกแป๊กไปแล้วนะครับ 1นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับ 14 15 16นะครับ 16 ชิ้นนะครับ ในนี้นะครับ 16 ชิ้น แล้วก็ปิดแบบนี้ไปนะครับ เรียบร้อย แล้วก็จะใส่กล่องแบบนี้ไปนะครับ นี่ครับ ตามด้วยน้ำยานะครับ ล้างนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สำเร็จนะครับเพื่อน ตอนนี้เราก็จะเริ่มนะครับ การซีลนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผมขอบพระคุณพี่เฉลิมพลมากนะครับตอนนี้เราปิดใบคอนกันก่อนเลยนะครับปิดใบคอนนะครับนำส่งนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่สนใจใต้คลิปเลยนะครับ